สวัสดีค่ะ พบกับน้องอีฟโอเคคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้น้องอีฟอยู่กับ Honda City คันนี้นะคะ ปี 2010 1.5 i-VTEC ราคา 288,000 บาท สีเทาดำ ไอเทมเด็ดสำหรับคนที่กำลังมองหารถที่ผ่อนราคาสบายๆ เบาๆ ตัวนี้มีไอเทมอะไร ออปชั่นอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวน้องอีฟพาไปดูนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าคันนี้กันเลยนะคะ ไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็กระจังหน้าคันนี้จะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถเลย และเดี๋ยวเรามาดูยางกันนะคะ ยางตัวนี้จะเป็น 185 55 R16 แม็กจะเป็นแม็กศูนย์ที่แถมมากับตัวรถเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมคิ้วกันสาดของ All New City เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูภายในสำหรับรถคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เบาะหนังดำด้ายแดง เดินด้ายแดงทั้งคันเลย ไม่ว่าจะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากเวลาอยู่บนรถนะคะ อันนี้มีระบบ MP3 ฟังเพลงได้วิทยุได้ ระบบแอร์จะเป็นแบบ manual แล้วก็หน้าพวงมาลัยมีโลโก้ Honda สีแดงตรงนี้ค่ะ ยังมีอีกหนึ่งจุดที่ว่าเด่นๆ ก็คือมีที่วางแก้ว เยอะมากให้มาจุมากสำหรับคันนี้บางคนชอบกินน้ำชอบกินกาแฟวางได้เลยค่ะ ด้านหน้า 2 ตรงกลาง 2 ด้านข้างประตูอีก 2 รวมเป็น 6 จุดเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็คือเป็นเบาะหนังเดินด้ายแดงทั้งคันเหมือนกับด้านหน้าเลย นั่งสบายมากนิ่มมากนะคะ มีช่องเก็บของด้านหน้าให้ด้วย แล้วก็สำหรับเวลาเรานั่งเดินทางไกลๆแบบนี้เราสามารถนั่งยืดขาได้เลย room เหลือเยอะมากๆแล้วก็legroom เหลือแบบว่าเหยียดสบายๆนอนพักผ่อนได้เลย เดินทางไกลไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับคันนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ไปเที่ยวกันทั้งครอบครัว แล้วนั่งเต็มทุกเบาะแล้วอยากจะขนของเวลาซื้อของฝากของกลับจากไปไหนนะคะ เรามีห้องเก็บของด้านหลังที่กว้างมาก จุของได้เยอะมากสำหรับรถคันนี้เวลาไปไหนสบายหายห่วงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถคันนี้ Honda City 1.5 i-VTEC สีเทาดำปี 2010 ราคาเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 288,000 บาทสำหรับลูกค้านะคะ ที่สนใจคันนี้สามารถติดต่อเข้ามาหาน้องอีฟที่ OK Car Center ได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าอยากชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาหาน้องอีฟได้ที่ OK Car Center นะคะ สุดท้ายนี้น้องอีฟฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ